เมื่อครอบครัวกริฟฟินไม่ใช่สิ่งที่สุขสันต์อีกต่อไป Family Guy analoghorror ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ Family Guy analoghorror จะเป็น analoghorror สั้นๆครับ โดยที่เปิดฉากมาจะว่าด้วยเรื่องของพ่อหมีกับลูกหมีที่ไปอยู่ในสวนสาธารณะ และโดนปีเตอร์กริฟฟินสังหารทิ้งอย่างเลือดเย็น โดยที่กริฟฟินนั้นได้ทำการชี้มาที่ลูกหมีแล้วก็บอกว่า อย่าเอาไปบอกใครนะ แล้วจะตัดฉากมาที่บ้านหลังหนึ่งที่เหมือนว่าจะมีเด็ก 2 คนครับที่กำลังพูดคุยปราศรัยกันที่เหมือนกำลังจีบๆกันอยู่ปีเตอร์กริฟฟินนั้นก็เข้ามาและทำการสังหารพวกเขาแบบไม่ปราณีครับ ตัดฉากมาอีกฉากหนึ่งที่จะเป็นปีเตอร์กริฟฟินนั้นพยายามที่จะไปรับสมัครงานครับปีเตอร์กริฟฟินเลยชี้ไปตึกข้างๆที่กำลังไฟไหม้อยู่ แล้วบอกว่าเห็นนั่นไหม นั่นแหละฝีมือผมเอง แล้วก็ตัดมาที่บ้านของเพื่อนบ้านครับ ที่เหมือนว่าจะไปพูดอะไรไม่เข้าหูปีเตอร์สักอย่างปีเตอร์เลยทำการเอาขวานสับไปที่บริเวณอกครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นภาพที่รุนแรงเอามากๆ และปีเตอร์ก็ยังไม่หยุดล่าสังหารคนครับจนกระทั่งเหมือนว่าครอบครัวของทางปีเตอร์นั้นรับไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ก็เลยทำการระเบิดบ้านทิ้ง และกลายเป็นโศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวปีเตอร์นั้นเสียชีวิตกันทั้งหมดเหลือเพียงแค่ลูกคนเล็กและหมาของเขาครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันรุนแรงเอามากๆนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ